สายฟรีวันที่ ยี่สิบสอง ต้องทำอะไรบ้าง ดูได้จากคลิปนี้เลยน้องชาย วันนี้ครับช่วงที่ สาม ของกิจกรรมการั่ว เอส เอส อาร์ บวกที่แจกลูกแก้วกลมๆของหลายๆตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกมาแจกลูกแก้วแล้วครับน้องชายนะฮะแต่พี่ <laughs> กูจะร่องนะ quest ไม่สำเร็จเฉย ขาดอีกแค่ quest เดียวแม่งได้ลูกแก้วแล้ว แต่ quest ไม่สำเร็จน้องชาย เพราะว่า quest ที่พี่ไม่สามารถทำได้นั่นคือใช้ตั๋วอัญเชิญดีเลิศสิบใบนะเปิดอีกสิบใบก็คือไอ้ตั๋วม่วงนี่แหละนะถามว่าพี่มีตั๋วแล้วทำไมพี่จะไม่เปิดครับน้องลองนึกดีๆนะ กิจกรรมกาโร่ UR ที่จะมาในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ และมันเป็นกิจกรรมที่ต้องทำ quest อย่างต่อเนื่องน้องคิดว่ามันจะมี quest เปิดตั๋วม่วงไหม และถ้ากิจกรรมนั้นมาน้องคิดว่า ถ้าน้องเปิดหมดตั๋วม่วงน้องจะถูกนับรวมในกิจกรรมนั้นไหม นะ ถ้ามีและเราไม่มีตั๋วม่วง ชิปหายเลยคราวนี้นะ ไอ ดี พังยับนะ พี่ว่ากาโร่ UR ไม่ได้ได้ง่ายๆนึกออกป่ะเกมมันต้องเอามาให้ยากสุดอยู่แล้ว quest ต้องเสร็จทั้งหมดอะนึกออกไหมถ้าพลาดไม่แต่ quest เดียวเนี่ยชีวิตจบนะบิดหมดปลอกทอกหมดไป
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพจัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
จี เอ็ม เขาอาจจะมาทำนองว่า <laughs> คิดว่าฉันอยากจะให้ทุกคนในซาวจะมีกาโร่ UR อย่างนั้นเหรอ เจอนี่หน่อยเป็นไง ส่ง quest มาครับ สุ่มตั๋วม่วง ห้าสิบ ใบ คุณถึงจะปลดล็อก quest ชิบหายเลยนะเละเทะแน่นอนนะ สายฟรีจบลงแล้วครับนาย อีกาตานายยังร้องนะโอ้โห หัวจะปวดครับถ้า quest มายากแบบนั้นนะ นี่คืออีกหนึ่งจุดที่เราต้องลุ้นนะครับว่า quest วันที่ สิบสองเนี่ยมีอะไรบ้าง หรือว่าใครไปมุดไปดูมาแล้วเนี่ย เห็นว่ามี quest อะไรคอมเมนต์มาบอกหน่อย เออ หรือว่าส่งรูปมาให้ใน Facebook พี่ก็ได้ ให้พี่ดู quest ถ้าเกิดว่าอ่าสมมุติว่าเอ๊ะไม่มี quest ตั๋วม่วงเลยเนี่ย พี่จะได้เปิดตั๋วม่วง แล้วก็เอาตัวไอ เอส เอส อาร์ บวกมาสักที ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่บอกนะครับว่าควรเอาตัวอะไรและตัวอะไรดีที่สุด อันไหนดีในสถานการณ์ไหนครับเรามาอัปเดตกันหน่อยครับ วันนี้เราอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของซาบาพลังรบอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เข้าใกล้ หนึ่ง ล้านเต็มที ในขณะที่ top หนึ่งล่อไปหกล้านแปด นี่พี่ไปเล่นคนเดียวไหมครับ สามเจ็ดศูนย์ เอช เอส เอส วี ไปเล่นคนเดียวไหมฮะ โหดขนาดนี้นะครับ top สอง เอ็ม จี ดี ชาวต่างชาติยังคง สอง ล้านกว่าๆนะครับสองเราเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ถือว่าเป็นสายฟรีที่เกาะกลุ่มได้ดี เป็นสายฟรีที่ไม่ได้ใช้ปองส้ม เป็นสายฟรีที่เติมศูนย์ไม่เติมแม้แต่บาทเดียวน้องชายนะครับ ยังยึดมั่นในการเป็นสายฟรีนะ แล้วก็วันนี้ย้ำเตือนเหมือนเดิม ย้ำเตือนเหมือนเดิมว่าเราจะต้องกดกิวลดราคากดเจ้ากบนี้ตอนนี้มีกด ยี่สิบ คนแล้ว เห็นไหม ถ้าเกิดครบสามสิบสามคนเนี่ยมันจะลดไปมากกว่านี้อีกเนี่ยถ้าเรากดซื้อตอนนี้เราได้เพชรแปดสิบสองแต่เท่านี้ยังไม่พอต้องกดทั้งกิวนะครับขอประจานครับคนที่กดช้าไทเกอร์ชาวต่างชาติมึง on มึงไม่กดวะ พี่สังเกตหลายรอบแล้วคนที่ on เข้ามาทำ quest ตอนเช้าอะไรมึงไม่กดจะต้องรอเย็นรอบ่ายถึงกดแล้วแม่งต้องทักเตือนตลอดอะ ทักทุกวันไทเกอร์กับ เอ็ม จี ดี เนี่ยนะมีเงินอย่างเดียวจริงๆนะมีเงินเติมกาโร่ UR แต่ไม่มีอะไรที่ทำให้กดร้านค้าเลยไม่เสียไม่ได้บาทเดียวพี่เคยคุยกับ เอ็ม จี ดี บอกว่าทำไมไม่กดมันบอกไม่มีเพชรน้องมันไม่ต้องใช้เพชร กูจะหลุด มันกดฟรีเนี่ยไอ้ที่ต่อรองราคามันเป็นแค่เสนอเฉยเพชรมันไม่ได้ใช้กดเถอะโอ้โหกูจะรู้อะไรกับพวกนี้เฮ้ยเมื่อกี้นี้บอสใช่ไหมพี่ขออธิบายบอสกันตอนนี้ยานโบรอสแตกไปแล้วบอสโบรอสก็เลยมาแต่พี่ยังไม่ได้ตีบอสโบรอสนะครับเพราะตีไปเชื่อไหมว่าของรางวัลที่ได้ถึงแม้มันเป็นกล่องส้มที่มีโอกาสได้ของทองก็จริงแต่แม่งไม่ค่อยมา ของไม่ค่อยจะออกครับยิ่งดวงเกลือๆแบบพี่ยิ่งไม่มาพี่ไปเลือกตีเกริวกันชุบครับเกริวกันชุบตีครบห้าสิบรอบได้ของทองอันหนึ่งนะเป็นเลือกนี่เลยมีสุ่มป่าเถื่อนชุดสูตรแล้วก็อัศวินนะของดีไว้สำหรับทำทำอของแดงดีๆนะฮะก็วันละสามรอบใช่ไหมบวกไปครบห้าสิบรอบได้ของทองแน่ๆแล้วอันหนึ่งนี่คือข้อดีเพราะงั้นเนี่ยยังคงตีเกริวกันซุปต่อไปนะครับเพราะว่าโบรอสเราตีไป damage ก็น้อยอ่ะโอกาสได้มันก็น้อยตามมานะอ่าวันนี้นะครับมาอัปเดตกันเรื่องของการเดินนะเดินเล่นวันหยุดนะครับตอนนี้เนี่ยพี่ทำได้สี่ร้อยคะแนนก็ถือว่าครึ่งทางแล้วล่ะเป้าหมายเราหรือแปดร้อยคะแนนเพื่อได้ของในกิจกรรมใหม่ที่มันจะปลดล็อกตอนเลเวลเราเจ็ดสิบหกกับกิจกรรมที่เหลืออีกห้าวันพี่ว่าสบายๆสายฟรีสามารถทำได้เก็บได้แปดร้อยคะแนนนะครับวิธีก็คือในปาร์ตี้ในบ้านน่ะเราเปิดสามปาร์ตี้ทุกวันเลย มันจะได้เต่ามาหกลูกนะอย่างต่ำแล้วก็ได้จากตรงนี้สองลูกในการ login แต่ละวันก็สามารถทำได้และแถมพี่กดซื้อด้วยพี่กดซื้อวันละหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรอะได้สองลูกเต๋าแล้วก็มาทอยเดินไปเรื่อยๆนะฮะถ้าตกช่องดาวเนี่ยมันจะได้ดาวเพิ่มนะจากห้าดาวเป็นสิบดาวเพิ่มไปเรื่อยๆตันสูงสุดยี่สิบห้าดาวนะครับจะไม่เพิ่มไปมากกว่านี้นะกิจกรรมนี้ก็ค่อยๆทำไปกันแล้วกันนะปลุกตื่นพลังประชาชนอยู่อีกยี่สิบสองวัน quest จะไม่ค่อยไปไหนเลยก็หวังตั๋วแดงแล้วกันเก็บตั๋วแดงให้ได้สองร้อยยี่สิบอีกรอบนะครับตั๋วแดงที่เก็บไว้หกสิบสามตอนนี้ไม่สุ่มเลยนะฮะรอสองร้อยยี่สิบแล้วสุ่มอีกทีเพื่อเอาหินฮีโร่หรือไม่ก็หินปีศาจที่จะแจกของตัว ssr บวกวันนี้วงล้อเอาเพชรรัวๆอีกเช่นเคยเพราะว่าเราต้องใช้เพชรเยอะมากในการซื้ออันนี้ นี่ซื้อซื้อลูกแก้วนะซื้อไปเลยก็ได้เนี่ยกิจกรรมเหลือสิบสามวันซื้อไว้ก่อนเลย อ๋อโอ้โหได้เศษกาโร่ด้วยล่าง ssr บวกซื้อไปปั๊มโอเคเราจะได้คำนวณเพชรถูกครับใช้ไปก่อนเลยเฮ้ยกล่องเลือกเหรอโอเคพี่ชอบกล่องนี้ <laughs> เอามาให้โซนิกจะได้ขึ้นห้าดาวไวๆครับปั๊มซื้อไปอีกนะเพชรตอนนี้เหลือพันเดียวสภาพนี่เลยคือความเป็นจริงนะฮะความเป็นจริงที่เรา เพชรไม่เหลืออันนี้ของน่าสนใจไหมเนี่ยของสัปดาห์ที่สาม สี่ไม่ค่อยดีนะฮะของที่ใช้เพชรซื้อสัปดาห์สาม สี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอาแค่หนึ่งกับสองนี่ก็พออ่ะเนี่ยถึงต้องหมุนกวงล้อเอาเพชรรัวๆนะครับแล้วสำหรับช็อกโกแลตนั้นเรากดไปเก้าสิบสองครั้งกระป๋องม่วงกดไปสามครั้งตัวดำซื้อสามอีกเช่นเคยตัวดำถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะไปวันที่สิบสองแต่ก่อนมันไปวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีนับถอยหลังนะว่าสุดท้ายมันจะนับถอยหลังว่าเหลืออีกกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ถึงตอนนั้นเราค่อยเหมานะฮะซึ่งจะเหมาสิบสองตั๋ว สองพัน เพชรเออ <laughs> ต้องเก็บต่อเก็บต่อไปตอนนี้เพชรไม่พอเพชรอู้ฟู่อยู่ดีกูไม่น่าไปหมุนกงล้อเพิ่มเลยเมื่อวานเนี้ย พี่หมุนวงล้อจากพัดเด็กห้ารอบอ่ะ พี่ได้แล้วอ่ะได้ได้หินฮีโร่ปีศาจอ่ะดันไปหมุนเกินเหมาเลยคราวนี้สิบสองตั๋วนะฮะวนวงล้อเมื่อวานที่พี่หมุนเป็นวันสุดท้ายพอดีวันนี้มันไปแล้วนะครับแต่สาเหตุที่พี่ว่าต้องหมุนเมื่อวานเนี้ยเพราะว่ามันอยู่วันสุดท้ายแล้วเราก็ได้หินมาได้เฉิดฉายอู้ยหินแดงๆนะเหลี่ยมๆ ใครไม่มีก็กระสอบทรายไปแล้วกันนะฮะอย่าเว้นคอนสุ่มบอมสัปดาห์แรกแม่งจะเกินไปนะมีของโหดเกินไปนะนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยมาดูทีมพี่กันนะ ทีมพี่ตอนนี้ซ่อนตัวอย่างถาวรนะครับเพราะว่าพอเราออกมาคนชอบตบพี่มันมีคนบอกว่าพี่ครับทำไมพี่ทีมพี่นิ่มจังฮะกีกี้ไก่แจ้แล้วพี่ไปส่องทีมมันไก่แจ้กว่าพี่อีกสภาพพี่แค่ไม่ได้เอาราชาทะเลนี้ใส่ทีมแม่งว่าเราไก่แจ้พี่เลยไปตบสั่งสอนในลานประลองซะปรากฏว่าร้องร้องในแชทโลกบอกว่าผมแค้นกีกี้ <laughs> โดนนี่โดนสายฟรีเบอร์หนึ่งประเทศไทยเซิงเข้าที่หน้าครับซึ่งพี่ได้ของทองมาใหม่เมื่อวานนะโจมตีอัตรา critical ถามว่าได้จากไหนได้จากร้านค้ากบในกิวนั่นแหละกับการลงกระป๋องม่วง ในเลเวลหกสิบห้าในฝันร้ายอ่ะมันได้เศษของของทองมาก็เลยประสานได้ไวได้โจมตีอัตรา critical มาก็เลยใส่ให้ราชาทะเลอีกาสนายนะครับก็เลยเป็นประมาณแบบนี้นะฮะของมันก็ค่อยๆเสริมไปสายฟรีเนี่ยของสามารถโหดได้แต่มันจะช้าหน่อยเท่านั้นเองทีนี้เรามาคุยกันครับเรื่องของตัวละคร SSR บวกว่าพี่ครับพี่ครับผมจะเอาลูกแก้วอะไรในกิจกรรมนี้ดีครับพี่คำถามโลกแตกฮะทำคลิปมา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง วันแม่งเจอถามทุกคลิปว่าเอาอะไรดีครับนะน้องฟังปากนัชชานะครับบาคุโกสภาพไม่ต้องนะบาคุโกอย่าไปเอานะขึ้นอยู่ว่าใครจะเอาแต่ละตัว นะมาพี่พูดในความคิดเห็นโดยรวมก่อนนะเอางี้หินที่มันแจกเนี่ยลูกแก้วบาคุโกลูกแก้วกาโร่เมทัลไนท์โกเคสึนะเมลสกาดพี่ย้ำแบบนี้ใครที่จะเอากาโร่ UR อืมซึ่งทุกคนแม่งน่าจะมีถ้าเกิดมันแจกแล้วก็ทำ quest ครบนะขอให้ quest มันง่าย <laughs> สิบสองใน quest ยากมากูจบเลยน้องควรจะเอากาโร่ SSR บวก ถ้าจะเอากาโร่ UR เพราะว่า เอาตัวอื่นไปไร้ค่ากับ meta กาโร่มากสู้เราทำให้กาโร่มันเก่งขึ้นดีกว่าโดยการเอา SSR บวกไปบวก status เพิ่มเติมบวกอะไรบ้างโจมตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเลือดมากขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความไวมากขึ้น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่ได้ กาโร่เรามีโอกาสออกก่อนเขาอึดกว่าเขาตีแรงกว่าเขานะป้องกันอะไรเยอะกว่าเขาหมด ถ้าเกิดเรามี SSR บวกคอย buff ถ้าไม่มีก็อ่อนกว่าขั้นหนึ่งนะเพราะงั้นเนี่ยควรจะเอาอย่างยิ่งนะถ้าเล่นกาโร่ UR ควรจะเอากาโร่ SSR บวกอย่างยิ่ง บางคนก็แม่งก็ถามอีกนี่ครับผมเอาตัวอื่นดีไหมครับใครถามอีกกูบอกบาคุโกอืมใครถามอีกกูบอกบาคุโก <laughs> ตัวกระรอกแต่ถ้าใครบอกว่าพี่ผมไม่เอากาโร่ UR ผมฉีกผมอยากให้ทีมผมเฉิดฉายตัวที่เก่งที่สุดในนี้คือเมทัลไนท์ SSR บวกครับเมทัลไนท์มี stun ตีหมู่แรงสามารถแบกทีมได้ตอนช่วงต้นๆยังแบกได้อยู่อ่ะคือเล่นได้ สองสาม เดือนก็ยังแบกได้ในในผ่านด่านอะไรแบบนี้นะครับมี stun นะก็เอามาเล่นก็ได้ถ้าเราไม่เอากาโร่ UR นะครับเมทัลไนท์เป็นตัวที่ดีที่สุดในนี้หรือว่าพี่ครับ damage ผมมีครบหมดแล้วผมอยากได้ตัวป้องกันยืนเป็นกระสอบทรายโง่ๆตายแบบนั้นไปนะก็นี่เลยครับบาคุโกไม่ใช่บาคุโกอีกว่าโกเคสึนะโกเคสึ นะครับเอามายืนนะฮะหรือว่าพี่ครับผมอยากเล่นรอเมตาเกโรสเกโรมาแล้วได้เฉิดฉาย ยาวนะเมลสกาดครับเป็นสายพลังที่เกโรเกโรควรจะมีคู่กายอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้มันไม่มีสายพลังอะไรเก่งถ้าเก่งก็ตอนนี้ทัตสึมากิกับฟูบุกิ UR แจกแต่ก็ต้องสุ่มสองร้อยสี่สิบดำในเกโรเกโรซึ่งมันทำยากนะเอาเมลสกาดไปยืนชุบชีวิตก็ดีเหมือนกันนะครับในกรณีที่ไม่เอากาโร่แต่ใครเอากาโร่ UR มันต้อง SSR บวกอยู่แล้วเนี่ยถ้าใครถามหลังจากนี้นะและเห็นคอมเมนต์อย่างนี้นะให้น้องๆทุกคนร่วมสนุกกันครับ ให้น้องๆทุกคนร่วมสนุกกันถ้ามีคำถามว่าพี่ครับเอา SSR บวกตัวนี้ดีไหมครับตัวนั้นดีไหมครับนะฮะให้ไปเม้นต่อจากคอมเมนต์นั้นว่าคำถามกระรอกน้องอ่าละและสำหรับหลายคนถามว่าพี่ครับแล้วพี่จะได้ลูกแก้วเมื่อไหร่เนี่ยพี่จะทำกาโร่ SSR บวกเมื่อไหร่นะเอ่อพี่อาจจะต้องรอกิจกรรมสิบสองมาก่อนวะ หรือว่าดูรายละเอียดกิจกรรมว่า quest มันมีอะไรบ้างมันมี quest สุ่มตั๋วม่วงอะไรไหมพี่ไม่กล้าใช้ตั๋วตอนนี้น้องตั๋วพี่มีนะแต่ไม่กล้าใช้ถ้าใช้ไปเนี่ยแล้วกิจกรรมมาครับเจบอกอืมกิจกรรมการปลดล็อกกาโร่ UR สุ่มตั๋วม่วงยี่สิบใบชิปหายเลยน้องไม่มีตั๋วจบชีวิตสายฟรีเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันครับเป็นคลิปของวันที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้คนดู เจ็ดพันสองร้อย โอเคถือว่าเยอะขอ แปดพัน ได้ไหมเมื่อวานเราขอไปของคลิปวันที่ยี่สิบเนี่ยได้ แปดพัน สมใจหวัง แปดพัน กว่าๆเลยด้วยเกินคาดหวังมากวันนี้ขอ แปดพัน อีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับคอมเมนต์หนึ่งร้อยสี่สิบสามคอมเมนต์เยอะจัดแต่จะพยายามอ่านให้หมดนะคำถามกระรอกน้อยลงแล้วนะ <laughs> หวังว่าจะไม่มีในคลิปนี้ แล้วโค้ดที่ยังใช้ได้ตอนนี้มีเพิ่มเติมนะครับนี่ตามนี้เลยใครยังไม่กรอกอะไรก็ไปกรอกกันได้ครับจะรู้ว่าอ่านคอมเมนต์ยี่สิบนาทีคลิปแค่สิบสามนาทีนะก็คนมันถามเยอะอะหรือว่าจะให้ข้ามใครไปข้ามน้องเลยดีไหมโอ้ยไม่ได้นะน้องเป็นสมาชิกช่องอืมน้องว่าไงพี่ว่างั้นพี่กดไลค์อีกทีเลยเพราะน้องเป็นสมาชิกช่องมีคนไลค์สามสิบ ไปชอบอะไรเม้นมันนะนะหรือว่าจะไม่อยากให้อ่านนะไม่อยากให้อ่านเม้นไหม สายฟรีวันที่หนึ่งทำอะไรบ้างจากคลิปเนี่ยไอเนี่ยดูคลิปไม่จบเนี่ยไม่รู้ว่าเราได้หินฮีโร่เรียบร้อยแล้วกิจกรรมกาโร่ทำง่ายๆถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมไปแปลมาแล้วฮะสุ่มตัวแดงแปดสิบใบและอย่างอื่นก็เหมือนที่เราทำกันตลอดแหละถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน้องพี่ให้งานน้องไปดูอีกที มีสุ่มตัวม่วงไหม <laughs> ถ้าบอกว่าไม่มีสุ่มตัวม่วงนะ พี่เปิดเลยตัวม่วงแล้วก็เอากาโร่ เอส อาร์ บวกมาเล่นก่อนเพราะว่าปีศาจไอ้ฝั่งฮีโร่พี่ไก่แจ้มากตอนนี้ผมไปดูในเซิร์ฟจีนครับเจนอสแรงแต่บางเออจริงเจนอสบางครับโดนกาโร่สวนหายหมดเพราะกาโร่มันยืนยาวอ่ะ ผมสุ่มกาโร่ UR มาตู้ตัวม่วงใกล้การันตีผมเอาลูกแก้วกาโร่มาเสริมพลัง เฮ้ยเอาไงกับมันดีวะเอาซีฟู้ดดีกว่านะแล้วก็กาโร่ไปเอาจากในตู้ที่มันแจกอ่ะ ได้เหมือนกันแต่โดนหมดสิบสองใบ ผมก็พี่ก็โดนหมดสิบสองใบนะฮะหมดไปหกสิบใบมีสามอันรอเอาจากกิจแต่อดโซนิกแอบเสียดายเออโซนิกสำคัญนะโซนิก UR พี่จะดูก่อนว่า return พี่จะเอาไหมตอนนี้ผมมีกาโร่มีหินราชาน้ำลึกเมทัลไนท์ทำตัวไหนดีครับราชาน้ำลึกครับ ผมสุ่มกาโร่หนึ่งร้อยแปดสิบใบผมทำกาโร่ไปแล้วตอนนี้ผมมีหินกับลูกแก้วพัฒนากาโร่อย่างละหนึ่งอันครับควรสุ่มหกสิบใบเป็นสองร้อยสี่สิบไหมครับสุ่มเลยเนี่ยทำ part สองเนี่ยคนเนี้ย กาโร่ UR ตัวอวยอาวุธสามดาวตอนนี้มีเจ็ดสิบใบหรือตัวไหนแนะนำดีนะกาโร่ยาวๆดิ meta จีนตอนนี้แม่งยังแบกอยู่เลยอะจีนอสยังสู้กาโร่ไม่ได้อะ ผมมาจากเซิร์ฟเวอร์หกแปดสี่สิ้นหวังเลยครับเห็นคนไทยในเซิร์ฟเอ่อเอาตัวดำห้าสิบใบไปสุ่มเพื่อให้ครบห้าสิบใบ พี่คนในเซิร์ฟเขาเขาเขาทำแบบนี้เขาจะเอาคอนเทนต์จำกัดเวลากาโร่ เอส เอส อาร์ ที่สิ้นหวังเพราะไม่ได้จะบิดแต่สิ้นหวังเพราะผมเห็นว่ากาโร่ เอส เอส อาร์ มันโสกังมากช่วงหลังอยากร้องไห้จริงอ๋ออยากได้ร่างแรกงี้เหรอ สภาพเปิดตัวดำเอาร่างแรกกาโร่เพื่อ โลภละหนึ่งเออโลภละเละ <laughs> อย่าทำตามได้แล้วหยุด <laughs> ถ้าได้แล้วหยุดบอกแค่นี้หินน่ะมีคนมีตัวดำอยู่สองใบทันกาโร่ UR part สามไหมครับนะเพื่ออันนี้คำถามกระรอกครับไปคอมเมนต์กับมันนะคำถามกระรอก เพิ่ม rate การอัพดาวมาวันไหนยังไม่มีบอกเลยตอนนี้ห้าสิบใบได้หินมาสองก้อนเฮ้ยดวงดีจัดเดี๋ยวดูพี่ซูเปอร์แมนเดี๋ยวดูพี่ว่าจะเป็นยังไงพี่ผมเล่นวันที่เก้ามีหวานวัคซีนโซนิกจีนอสฟินิกบอมควรเปิดห้าสิบเอากัน <laughs> อุ้ยโทษโทษน้องโทษ ไม่ควรน้องเก็บดำมันครบร้อยแปดสิบแล้วก็เอาตัว UR สักตัวหนึ่ง ให้พี่ดีใจไปเหอะได้หินรอกิจมาแล้ว <laughs> quest มันทำยากไปถึงลูกแก้วมานี่ฮาเลยเออพี่กลัวพี่กลัว quest กาโร่ UR ทำยากจังเลยของผมติดลบคิดถึงพี่กี้จากเซิร์ฟหกสี่หกไม่เคยเล่นนะครับเซิร์ฟอะไรเนี่ย หกเจ็ดสามตอนแรกคิดว่าคงจะได้บิดไปเซิร์ฟใหม่แต่ดูคลิปพี่แล้วเล่นไปด้วยสรุปไม่ต้องบิดแล้วต้องขอบคุณคลิปพี่เลยครับเพราะว่าเห็นคนที่เกลือกว่าใช่ไหม ขอบคุณหินที่ออกให้พี่กี้ให้พี่เขายังอยู่กับเราต่อ <laughs> ถ้าไม่ได้ในบิดหมดปลอกท้องหมดไปทะเลเมทัลไนท์อันไหนดีกว่ากันครับพี่ว่าทะเลนะถือพูดถึงประโยชน์นะเอาจริงถ้าสู้กันน่ะเมทัลไนท์น่าจะมีภาษีดีกว่าเพราะ stun และการไล่โจมตีใช่ไหมแต่ทะเลมีประโยชน์เยอะกว่าผ่านด่านได้ตีเดี่ยวแรง นะผม part สองต้องเข้าแล้วครับหกเจ็ดแปดแบบนี้เดี๋ยวโดนกีกี้ตบ ไอ ดีจะพังไหมครับกดสุ่มผิดตู้จะสุ่มตัวแดงไปสุ่มตัวดำพังครับอันเนี้ย พี่ครับโซนิกร่างหนึ่งหรือว่าสอง boost ความไวดีกว่ากันครับสองสิ ผมดองลูกแก้วซอมบี้แมนมาเล่นคู่กับกาโร่ UR ดีไหมครับไม่ดีครับซอมบี้แมนเนี่ยจะ boost ความไวก็ต่อเมื่อมันออกโจมตีแต่มันตายก่อนไปแล้ว turn ที่เจ็ดมันไม่อยู่แน่นอนไม่มันไม่ boost ความไวให้เกือบแล้วบิดหมดปลอกผมได้แน่นอนผมสุ่มห้าสิบใบดำสิบใบแรกออกหินพัฒนาและสุ่มครบห้าสิบใบตัว speed ทำอะไรดีครับมือใหม่ฮะโซนิกร่างสอง UR ในที่กำลังจะมาเดือนหน้าน่าสนใจมากดีที่สุดแล้วอันนี้แผนลิเวอร์พูลเนี่ยปลัดขิกเพื่อ พี่ครับเซิร์ฟผมวันที่สี่แล้วผมหาอุปกรณ์สีม่วงไปแล้วเหลือห้าร้อยเก้าสิบจาก หนึ่งพันสองร้อย ผมควรหาอุปกรณ์ต่อหรือฟาร์มหายนะดีครับเวลาจะจบ สี่สามสี่สี่ แนะนำให้ฟาร์มตอนเลเวลห้าสิบตอนนี้ดองกระป๋องไว้เลย ลูกแก้วกระบองไม่มีร่างแรกทำกาโร่รอ UR ดีไหมครับ ไอ้คำถามกาโร่ UR ดีไหมครับนี่คืออะไรวะเนี่ยสายฟรีมีคูปอง เออเอากาโร่อยู่แล้วเออพิมพ์ในคอมเมนต์เขาหน่อยว่าคำถามกระรอกตัวไหนทำอาวุธสามดาวคุ้มสุดครับนะกาโร่นะพี่ว่าสายฟรีวันที่หนึ่งดูได้จากคลิปนี้ยังไม่ได้ดูตอนสุ่มนะพลาดแล้วหน้าหงายเงิบหน้าแหกคนเนี้ย พี่ครับมีหินคิงทำมาใช้ดีไหมครับไก่แจ้กระรอก สุดหล่อครับกิจกรรมกาโร่มาวันที่เท่าไหร่ครับสิบสองครับน้องชายนี่คือไม่ได้ดูคลิปพี่เลย จะร้องไห้เกวิน UR buff speed ดีไหมครับนะดีมัน buff auto อ่ะดี ราชากีกี้เฮ้ยราชาไก่แจ้แล้ว พี วี พี ได้นะน้องเจอกันได้ เป็นไปไม่ได้พี่ได้หินผมเศร้าเลยนะอย่าอย่าบิดนะอย่าบิดพี่นะผมเปิดแล้วแปดสิบใบได้ทั้งหินกับลูกแก้วเออถ้าได้ลูกแก้วอ่ะอันนี้โอเคนะถ้าพี่เปิดตัวดำแล้วได้ลูกแก้วกลมๆกาโร่อะน้อง อันนี้พี่โอเคนะเพราะว่าเท่ากับว่าพี่ไม่ต้องรอ quest สัปดาห์สุดท้ายอ่ะ นึกออกไหมเออไปเผื่อ quest มันยากอ่ะเอางั้นเถอะขอให้ได้ลูกแก้วกาโร่สักลูกก็ดี เด็ก UR มีสิทธิ์ return กลับมาไหมครับมันอยู่ในวงล้อนี่ ฝันร้ายของจักรพรรดิเด็กราชากีกี้ไม่มาแล้วนะครับมันอยู่ในวงล้อ พี่กี้ควรวิธีที่หนึ่งอันอันนี้แนะนำนะได้หินแบบนี้ไม่บิดแน่นอนถูกต้องสิบดำออกลูกแก้วหกสิบใบผมได้หินสองลูกแก้วหนึ่งปกติไหมครับนะถือว่าดวงดีเลย ใครมีร้านรับเติมเกมไหมครับผมจะไปภาคสนามรอดอนะร้านรับเล่นเกมเหรอ ไม่มีว่ะตอนเนี้ย ขอให้พี่ถึงวันที่หนึ่งร้อยนะครับอย่าอย่าเฮ้ยวันที่พันไปเลยเล่นสามปีสี่ปีไปเลย ตัวคอตัวต่อไปเป็นฮีโร่แน่นอนผมยังไม่ตังเลยพี่ผมสุ่มตัวกาโร่ผมเกือบมา สามสี่ เดือนสุ่มหนึ่งร้อยสามสิบใบได้หินหนึ่งลูกแก้วหนึ่ง ซื้อแพ็คสองแปดแปดสายฟรีตอนต้นเกมคุ้มไหมครับนะดูคลิปได้จากคลิปพี่เลยนะกดดูคลิปวันที่สองพี่น่าจะมีบอก เห็นพี่สุ่มได้หินแล้วเอาบ้างบอกเลยไก่แจ้ ดวงเละเหรอ สายฟรีควรสุ่มเอาบุบอมหรือว่าเก็บไว้ดีครับนะโอ้โหน้องน้องนี่ก็ไม่ได้ดูคลิปพี่อีกแล้วนะสุ่มปูบอม เพื่อเอาหินด่วนเลยผมจะเอาโกเคสึ SSR บวกและจะเอากระบองเหล็ก SSR บวกดีไหมครับเซิร์ฟหกเจ็ดเก้าดี จะรอตบกีกี้ข้ามเซิร์ฟไหวกับพี่เหรอกลัวโดนพี่ตบแล้วก็หนีมากกว่าเซิร์ฟผมไม่มีกิจวงล้อมาวันที่แปดที่เล่นนะครับสุดท้ายก็ไปสุ่มแปดสิบใบอีกนะก็ต้องสุ่มอยู่แล้วอะจิรโชติมันก็ธรรมดา quest กาโร่มีใช้ตั๋วไม่รู้อะไรสัปดาห์ละยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบขอให้เป็นตั๋วแดงนะเป็นตั๋วม่วงนี่กูร้องนะ <laughs> น้อง quest มาบอกว่าสุ่มตั๋วม่วงแปดสิบกูร้องนะ เออ จี เอ็ม ทำกับกูอย่างนี้ไม่ได้นะ สายฟรีวันที่ยี่สิบห้าพี่จะทำอะไรครับกูยังไม่รู้เลยทำวันต่อวันครับบางวันก็ไม่รู้ว่าคลิปจะทำอะไรก็ลงไปเรื่อยๆอย่างวันนี้พี่คิดว่าพี่จะได้กาโร่แล้วปกคลิปพี่ทำไปว่าได้กาโร่ SSR บวกสุดท้ายมันไม่ได้อะเนาะนึกออกไหมต้องเปลี่ยนปกอีกเนี่ยอัพคลิปช้าอีกอาจจะอัพสายๆนะ สายฟรียี่สิบห้ากิกกี้ลงคลิปแต่เช้าเลยวันนี้ก็เช้าเหมือนกัน แปดสิบได้ลูกแก้วกาโร่เรียบร้อยบิดเลย ราชาทะเลเมทัลไนท์อันไหนดีกว่ากันครับทะเลครับเปิดเจ็ดสิบดำได้สองหินสองถ้าเปิดอีกสิบจะได้หินการันตีอีกไหมครับนะอ่าไม่ครับมันต้องนับใหม่แปดสิบใหม่ ผมนั่งดูคลิปคิดในใจขอให้พี่ได้กลัวนักบิดเฮ้ยน้องสมพรปากดีนะที่เอาใจช่วยพี่ หรือเราแค่เอาพิกก๊อตก็ไปกินกาโร่นะกินไม่ไหวครับเจ็ด turn พี่ดวงดีมากเลยนะเนี่ยผมยอมสุ่มสิบสองใบละไม่ได้อะไรเลยที่ดีๆกิจกรรมที่เขาแจก costume ในเฟซทำไมมันกดรับไม่ได้ครับ costume ในเฟซเหรอ อันไหนวะ อันไหนเนาะ พี่ครับผมจะสุ่มตั๋วแดงให้ครบสองร้อยยี่สิบแต่พอถึงสองร้อยตัวแล้วมันรีให้สุ่มใหม่แบบนี้อดเลยไหมครับมันนับใหม่มันนับรวมมันรีสองร้อยรอบอยู่แล้วแต่ก็เปิดอีกยี่สิบมันก็นับเป็นสองร้อยยี่สิบแล้ว คอมเมนต์ว่าไงอ่ะมันยังไม่รีเออตามชวนวิสิงห์บอกเนี่ยเซิร์ฟพี่จะรวมกับเซิร์ฟอะไรครับอยู่หกเจ็ดเก้าไม่รวมนะเซิร์ฟนี้คนเยอะกิจกรรมดาวนี้มันไม่มาแล้วเหรอครับพี่เออมันมาแล้วนี่แต่บอกว่าสิ้นหวังมากกิจกรรมดาวอ่ะเพราะว่าเลเวลเรายังไม่ถึงเปิดการ์ด <laughs> กูจะหลุด วงล้อเซิร์ฟมามีไม่มีหกหกศูนย์หวานเจี๊ยบเลยถ้าไม่ได้หินเจ็ดร้อย จัดอาวุธสามดาวให้กาโร่ได้ไหมครับก็แรงดีนะถ้าเป็นพี่มีพี่ก็จัดนะอย่าลืมถวายน้ำแดงเด็กด้วย <laughs> เด็กไม่โกงไพ่แล้วคราวนี้วันแรกพลังห้าสิบล้านน้อยไหมครับน้อยไหมครับพี่กี้ข้ามโซนิกไหมครับนะไม่อยากข้ามแต่ไม่มีตั๋วเอางี้ดีกว่า พี่มันแจกหินหนึ่งก้อนนะกูลูกนะน้องแต่พี่ไม่พอถ้าน้องดูคลิปพี่เต็มๆจะรู้ว่าสายฟรีที่ไม่ได้เปิดสองร้อยยี่สิบแดงเอาบอมเนี่ยไม่มีหิน ผมเล่นแทบจะบอดทุกเซิร์ฟเลยสวัสดยอดเลยรู้ว่าเบี้ยนะเฉลิมพล เป็นไปไม่ได้ตัวดำมันจะออกตอนไหนครับวันที่สิบสองน่าจะไปละ ยังไม่นอนการโร่สายฟรีจบหนึ่งร้อยสี่สิบสองใบเซิร์ฟเวอร์หกหกเก้าดวงดีนะ login สองหมื่นแล้วนะพี่เอ้ยไปรับของได้แบบนี้ ผมบิดหมดปลอกพี่ครับเติมเกมร้านไหนครับคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่องแล้วเติมเงินตอนนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบได้เงินปันผลคืนด้วยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราเติมไปนะฮะเกือบได้บิดเยอะยาวคลิปนี้เอาไปหนึ่งธงนะเฮ้ยอะไรคลิปนี้คนดวงดีเซิร์ฟใหม่มาวันไหนเหรอครับกูจะไปรู้เหมือคำถามกระรอกกดไปดิมันเปิดวันเว้นวันน้องไปไปส่องดูแล้วกันสมพรปากอยากให้เกมแจกอย่างละหนึ่งนะแม่งแจกจริงไง พี่ไม่กดทีละสามแล้วครับเพิ่มโอกาสในโอ้โหขนาดกดหนึ่งยังได้กดสามนี่ไม่หินเต็มตัวเหรอน้อง ยกสองเริ่มแล้วนะครับเกี่ยวเหรอไม่เกี่ยวนะจริงๆนะยกสองพี่ชนะเด็กนะตอนนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่งถ้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดพี่จะบิดไหมครับถามว่าไปไหมดีกว่าพี่จะบิดเพื่อ พี่กี้โกงเด็กนะเฮ้ยพี่เรียกว่าเก่ากี้น้องเก่าจริงเซียนพนันเบอร์หนึ่ง พี่ครับผมโดนแบนนะเฮ้ยน้องโดนแบนลองเปลี่ยนเน็ตดู ดีนะได้เกือบได้ไปแล้วนะ อ่านี่โค้ดที่ยังใช้ได้นะครับพี่ใส่ไว้ในช่องด้านบนแล้วพี่ไก่จังครับน้องไหวกับพี่หรือเปล่า หนึ่ง เอ็ม อ่าผมว่าถ้าไม่เอาโซนิกก็น่าจะไก่แจ้เหมือนกันนะครับถ้าโซนิกพี่ boost ความไวอ่ะอ่าสมมุติว่าตั๋วม่วงกลางเดือนแล้วตั๋วจะหมดเขตซื้อวันไหนครับอ่าหมดประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองราชากิกี้ครับผมเป็ดแดงไปหนึ่งร้อยใบทันบอมไหมครับนะเป็ดแดงกูเอ้ยด่าลิเวอร์พูลไปเนี่ยนะ เหลือห้าวันทันไหมครับดูในคลิปพี่ได้ครับ search ว่ากีกี้ปู่บอมพี่มีสอนหมดแล้วในช่อง YouTube ผมสุ่มหนึ่งร้อยห้าสิบใบได้หินพัฒนาฮีโร่สามอันที่นี้รอกิจกรรมกาโร่เอาหินฟรีอีกหนึ่งอัน เอ่อดวงมาจัดครับวันที่สองผมได้ลูกแก้วราชาอู้ฟินิกซ์ด้วย พี่ครับถ้าไม่มีหินพัฒนาปีศาจ ไอ ดีจะพังไหมครับมันมีแจกนะเดี๋ยวกิจกรรมวันที่สิบสองมีหินแจกเยอะแยะมากครับไม่พังหรอก สุ่มกาโร่แปดสิบใบใช่ไหมครับขอให้ได้การันตีนะครับโอ้ฮีโร่นะครับ แบงค์เขียวใช้ซื้ออะไรดีครับถามคำถามไก่แจ้แบงค์เขียวซื้อตั๋วดำ ตั๋วอาวุธเท่านั้น ขาดหินเม็ดเดียวทำกาโร่ part สองแต่ได้ดำหมดเลยงี้นะก็ค่อยตอน ค่อยค่อยดูตอนที่ก๊อตกลับมาก็ได้ ผมสุ่มตั๋วดำเก้าสิบใบได้หินสามก้อนนี่ดวงดีนะมีอยู่สองแล้วโอ้หินห้าลูก <laughs> พี่กี้ผมสุ่มหน้าเว็บสามครั้งอยากกับ login ผมได้ทองหมดเลยสามครั้งวันละไม่ได้ปองส้มเลยตั้งแต่กิจมาพี่ไม่อยากได้ปองส้มนะพี่อยากได้เพชรในกิจนั้นมากกว่า ทำไมหกเจ็ดแปดพี่ดวงดีจังครับเออพี่ว่าเซิร์ฟนี้พี่ดวงดีนะมีราชาทะเลแล้วก็ได้หินอีกอะ เขาคงเบื่อที่พี่บิดอะ จี เอ็ม อะคงให้แบบพรพี่บ้างอะเด็กโกงไม่ได้พี่ต้องหาวิธีบิดใหม่ละนะ ผมจะ ผมมีตั๋วเจ็ดสิบจะทันเกียโรเจนอสไหมครับไม่ทันครับ จะได้กาโร่ UR แล้วทำ part สองมีตั๋วหนึ่งร้อยห้าสิบหกทันเกียโรไหมครับทันครับตั๋วอาวุธสามสิบเจ็ดใบทันอาวุธกาโร่ return ไหมครับทันครับลูกแก้วกาโร่มา boost กาโร่ UR หรือเอากาโร่ SSR บวกครับพี่ครับร้อยตั๋วดำได้หินฮีโร่สองอันคุ้มไหมครับนะคุ้มอยู่วงล้อปลุกตื่นเปิดตอนเวลเท่าไหร่ครับเปิดตอนวันที่แปดที่เซิร์ฟเวอร์เปิดสอบถามครับกาโร่มีโอกาสตายก่อนหกรอบใช่ไหมครับมีครับถ้าโดน crit แรงๆแต่กาโร่ที่มันพัฒนาถึงขั้นสุดแล้วเนี่ยมันจะมีต้านทานเยอะเพราะฉะนั้นมันอยู่ turn ที่หกแน่นอนยาวยาว พี่ครับกาโร่ UR มันคืออมตะต่อ damage ที่ไม่ crit หก turn ครับไม่ใช่อมตะต่อทุกหก turn นะฮะแต่ Damage แรกต้อง cri และจะลดเลือดนะฮะซึ่งกาโร่ที่เขาทำมาดีแล้วเนี่ยต้านทานเขาเยอะมากไม่ cri เลยฮะแล้วก็ cri แรกก็ไม่ถึงกระตายครับถึงแค่เลือดลดครับผมเม้นคลิปพี่ล่าสุดวันที่สิบหกคิดถึงผมไหมครับไม่ได้มานานเลยไม่เออคิดถึงน้องชายแต่ว่าเธอสมาชิกจะคิดถึงมากกว่านี้หินแดงผมพร้อมสำหรับการทำกาโร่แจกละในตั๋วมีหนึ่งสุ่มดำไปอีกหกสิบใบมาอีกหนึ่งแล้วครับห้าสิบใบได้มาอีกครบสามอันได้จากกิจที่แจกกาโร่อีกครบเลยนะครับอ่ะอะไรก็ไม่รู้นะไม่เข้าใจนะทีมอะไรวะเนี่ย